สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับที่ดินสวนลำไยนะคะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนค่ะทุกท่านท่านใดสนใจเป็นเจ้าของสวนลำไย สามารถจับจองกันได้เลยนะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะ ขนาด สอง ไร่ สอง งาน ยี่สิบ ตารางวาค่ะ ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีค่าโอนด้วยนะคะ ที่ดินสวนลำไยค่ะ ด้านหน้าเป็นถนนดิน มีน้ำ มีไฟ ครบแล้วนะคะ อยู่ที่บ้านท่าตุ้ม ตำบลท่าตุ้ม อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนค่ะ บนพื้นที่แปลงนี้นะคะ มีต้นลำไย เจ็ดสิบ ต้นด้วยกัน ถนนทางเข้านะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เป็นถนนดินค่ะทุกท่าน น้ำประปาและไฟฟ้าเข้าถึงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ที่ดินอยู่ติดกับทางสาธารณประโยชน์ค่ะ พร้อมอยู่ใกล้วัดท่าตุ้ม อยู่ใกล้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อยู่ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าตุ้มด้วยนะคะ เก้าแสนห้าหมื่น บาท สนใจนัดชมพื้นที่หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนะคะ JK โนใส่ข้อมูลพร้อมรายละเอียดให้ท่านเรียบร้อย ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ